โอเค เรามาดูวิธีการทำโดยการใช้ฟีเจอร์ Friend Path แยกตัวกลุ่มเป้าหมายกัน เราจะต้องเข้ามาที่ manager dot line dot biz เสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างจนเจอคำว่าเพิ่มเพื่อนใหม่ ให้เรากดคลิกไปคำว่าเครื่องมือสำหรับการเพิ่มเพื่อนพอกดไปแล้วคนส่วนใหญ่จะกดคำว่าสร้างลิงก์เลย ถ้าคุณกดเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะเจอลิงก์แค่ลิงก์เดียวเห็นไหมเราก็ไม่สามารถเลือกได้นะครับว่าว่าลิงก์จะเป็นแบบไหน ให้ย้อนกลับมาที่เดิมนะครับ กดลงมาด้านล่าง มันจะเห็นคำว่าตั้งค่าช่องทางการเพิ่มเพื่อนคืออยู่ด้านล่างคำว่าสร้างลิงก์นั่นแหละ คุณกดเข้าไปเลยฮะอาจจะเห็นอันที่ผมสร้างจริงๆไว้เห็นไหมฮะเรากดสร้างใหม่ครับ หลังจากนั้นให้เขียนเติมช่องทางการเพิ่มเพื่อนตัวอย่างอะไรเงี้ยนะครับแคมเปญซึ่งส่วนใหญ่ผมจะถ้าไม่ได้มีแคมเปญแยกเลยนะครับเราจะพิมพ์ง่ายๆนี่แหละเช่นแบบมาจาก Fanpage หมอกิมอะไรเงี้ยฮะทั่วไปเห็นไหมฮะทั่วไปก็คือมาจากแบบการโพสต์ทั่วไปของเราเนี่ยแหละครับโดยที่ไม่ได้ระบุแคมเปญชัดเจนนี่นะครับแล้วด้านล่างจริงบางทีก็แบบเราก๊อปไปเลยก็ได้นะครับมันก็จะดูง่ายดีกดตั้งค่าครับเห็นไหมฮะสังเกตว่ามันจะมีลิงก์นะครับที่มันไม่เหมือนกับลิงก์เดิมครับซึ่งเราสามารถเอาลิงก์นี้ไปโพสต์ตามที่ต่างๆได้ แล้วก็มีคน add เข้ามา เราก็จะรู้ได้ว่าก้อนกลุ่มพวกนี้เขามาจากไหนบ้างหรือคุณจะใช้เป็น คิว อาร์ code ก็ได้ หรือจะทำเป็นปุ่มเพิ่มเพื่อนแยกก็ได้สำหรับติดในเว็บไซต์อ่าซึ่งอันนี้สามารถกดดาวน์โหลดได้ คุณสามารถเอา คิว อาร์ code เนี่ยไปใช้ที่ไหนก็ได้ จะไปใช้แบบในตัวแบนเนอร์ก็ได้ หรือว่าจะเป็นงานอีเวนต์สัมมนาอะไรก็ได้หมดนะครับทีนี้ถ้าเราอยากรู้แล้วว่าเฮ้ยกลุ่มเป้าหมายพวกนี้ที่เราวางลิงก์ไว้ต่างๆเนี่ยมาจากที่ไหนบ้างให้เรามากดคำว่าช่องทางการเพิ่มเพื่อนครับเราก็อาจจะคุมยาวนิดนึงนะบางสมมติบางคนเขาแบบตั้งมานานนะตั้งสักครึ่งปีแล้วกันกดปุ๊บลงมาด้านล่างอ่าเราก็จะเห็นแล้วว่ามีกลุ่มเป้าหมายตามต่างๆนะครับโฆษณาเพื่อนๆนี่ไม่ใช่นะครับลงมาด้านล่างเห็นไหมมี เอ็น อี เอ นะครับเป็นชื่องานอันนึงแล้วกัน เอ ไอ ดับเบิลยู วี นะก็จะมีชื่อต่างโผล่ขึ้นมาที่เขา add มาจากที่ต่างนะครับเพราะจำนวนที่ add เข้ามาเนาะเท่านี้เองนะครับเวลาที่เราทำ multi platform marketing หรือแม้แต่การจ้าง เค โอ แอล นะครับแล้วก็ให้เขาติดลิงก์ LINE OA ไว้เนี่ยเราจะรู้เลยว่าแต่ละจุดแต่ละแคมเปญแต่ละ เค โอ แอล เนี่ยสามารถ lead คนเข้ามาที่ LINE เนี่ยได้กี่คน บอกเลยว่าอันนี้ recommend ให้ทำมากๆนะครับคุณจะได้สามารถทำ marketing เนี่ยย้อนไปในกลุ่มต่างๆตามที่คุณเคยวาง marketing ไว้ครับ